ข้อไก่ใส่มาเยอะมาก ตีนไก่กับตุ๋นมาจนกระดูกร่อนเลย น้ำซุปหอมมากเข้มข้นปลาไก่เลือดนี่ชุ่มฉ่ำคนมามีตังก็กินได้สิบบาทนี้ได้จะได้เก่งมากๆเลย รสชาติเกินราคาเยอะเลยครับ ตอนนี้อยู่แม่โจ้นะครับ ถนนเชียงใหม่พร้าว เดี๋ยววันนี้ลุงหนึ่งจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่สิบบาท เปิ้ลบอกว่าอยู่หน้าปั๊มปตทหนองหาน มาแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่สิบบาท ไปดูกันเนาะวันนี้ลุงหนึ่งมาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหนองหานเนอะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเริ่มต้นที่สิบบาท ไก่ตุ๋นอย่างเดียวเลยเหรอครับ
มีไก่ตุ๋นอย่างเดียวเลยค่ะ
เดี๋ยวจะดูว่าสิบบาทมีจะได้พ่อง
ไซเอส แม่นเจ้าถ้วยสิบบาทก็จะเป็นถ้วยจะอี้เจ้า แล้วก็อันนี้สามสิบก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ
อ๋อเพิ่นมีหลายๆขนาดเนาะ
เจ้า แล้วเริ่มต้นตอนแรกก็คือใครจะกินหม้อดินนี่ก็คือกินได้
ห้าสิบบาท
เพราะว่าหม้อดินกับอ่าจานจะอี้มันจะต่างกันค่ะกินหม้อดินนี่คือ
นี่ อ๋อ มันได้ฟีลลิ่ง
ผสมกับก๋วยเตี๋ยวเฮาที่ใช้ฟืนนะคะ
ฟืนอ๋อที่นี่เปิ้นบ่ได้ใจทานใจแก๊ส
แม่นเจ้าบ่ได้ใจเจ้า
มันใจเต่าฟืนมันจะหอมกินควันฟืนเนาะจัมโบ้เนี่ยไซส์ใหญ่
แม่นเจ้า เจ้า
ร้อยบาทร้อยบาทเนี่ยคงแบบเยอะมาก
อันนี้ ถ้าอย่างนี้ก็ห้าสิบค่ะห้าสิบเจ้า
อ่าอันนี้ถ้วยงามๆยี่ห้าสิบ
เจ้า
อันนี้ก็ห้าสิบ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะมันจะลูกค้าแล้วแต่ค่ะเลือกหลากหลายว่าจะกินยังไง
อ่า แต่แต่เปิ้ลต้มน้ำซุปโดยใช้ฟืนหรือใช้หลัวเนี่ย
แม่น
ถ้ากินหม้อดินมันจะได้กินหอมน้ำซุปเปิ้ลนี่เนาะ
เจ้า
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวไก่ของแท้ร้านนี้ขายไก่อย่างเดียวเนาะบ่มีอย่างอื่นเลยเดี๋ยวดูเนาะครับ
ไก่อย่างเดียวค่ะ
แต่ละไซส์สิบบาทเป็นจะไดลุงหนึ่งขอถามว่าสิบบาทเนี่ย
เจ้า
จะมีข้อไก่มีเนื้อไก่ เลือดไก่
เจ้า
แล้วก็เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอดเจ้า
ขอบอกว่าไม่ใช่น้อยนะครับสิบบาทนี่เยอะและนี่แล้วครับน้อง
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทจะมีข้อไก่
เจ้า เจ้าตีนไก่
ตีนไก่ไก่ฉีกแล้วก็เลือดไก่
สี่
เกี๊ยวทอดมาโรยหน้ามาเนาะครับหม้อดินนี่เท่าใดกี่บาท
เจ้า เจ้า หม้อดินนี่ก็ห้าสิบค่ะ
น้องติ๋มจ้ามือนี่คือหม้อดินแบบห้าสิบบาท เพื่อนอย่างกินหม้อดินกันน้อง
อ่าเพราะว่าหม้อดินนี่จะต่างกับถ้วยนี้จะอ่าหอมกว่าค่ะเพราะว่าถ้าน้ำก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยเราจะใช้ใช้ฟืนแม่นเจ้า
อ๋อ ใช้ฟืนต้ม
แล้วก็ถ้ามาผสมกับหม้อดินปุ๊บเวลาเทน้ำซุปเข้าไปอะค่ะกลิ่นหม้อดินมันจะขึ้นแล้วจะหอมเจ้า
ครับ อ๋ออันนี้เป็นเทคนิคของที่ร้าน
เจ้า
ร้านนี้ feeling ก็คือมีหม้อดินแล้วก็ใช้ฟืนต้มเต่าน้ำซุปนะครับ
เจ้า
แล้วเอามาใส่หม้อดินมันจะหอม มันได้ feeling เหมือนเขากินข้าวสมัยแต่ก่อนนะเนาะ
แม่นค่ะเจ้า
และที่จุดเด่นของร้านคือเริ่มต้นสิบบาทสำหรับลุงเนี่ยลุงว่าคนหิวข้าวมาเนี่ยแค่กินสองถ้วยนี่ก็อิ่มแล้วเนาะสามบาทก็อิ่มได้เนาะ
เจ้าแม่นเจ้า
เพียงแต่มันแบบมีน่องไก่แบบมีอย่างเป็นข้อไก่เป็นไก่ฉีก
แม่นค่ะ เจ้า
แต่ถือว่าครบเครื่องนะครับสิบบาทนี้ได้จะได้เก่งมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ ลูกค้ามาปกติก็จะสั่งสิบบาทนะคะ
ไอ้หม้อดินเนี่ยห้าสิบบาทนี่เยอะมาก
ห้าสิบค่ะ
มีหม้อไฟด้วยใช่ไหมครับ
มีเจ้าหม้อไฟจะเริ่มต้นด้วยร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อันนั้นคือกินแบบเยอะๆกินครอบครัวหรือกินแบบเศรษฐ
เจ้าเป็นครอบครัวแม่นเจ้า แต่ต้อง
ี
ใช้เวลากินหน่อยค่ะเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะแม่นเจ้า
อ่า เยอะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เจ้า
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นราคาเริ่มต้นของเปิ้ลนะครับจะมีเฉพาะเส้นเล็กนะครับสำหรับถ้วยสิบบาทชิมน้ำซุปพอก่อนนอน้ำซุปเป็นสีเข้มหอมมาก หอมกลิ่นควันไฟแต่แต่ที่เปิ้ลใช้ฟืนต้มน้ำซุป มีรสหวานเค็มมาเรียบร้อยเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่สิบบาท ยุคสมัยนี้รู้ว่าหากินยากมากมาก บัดน่าเชื่อว่าสิบบาทรสชาติเกินราคาเยอะเลยครับเป็นเหนียวนุ่มเลือดนี่เพิ่งแช่ในน้ำซุปเลยตัวน้ำซุปมีเค็มนิดหวานหน่อยมากำลังเหมาะอยู่แล้วแต่เวลาเอาเลือดไปแช่น้ำซุปมันจะชุ่มเข้าไปในเนื้อของเลือดมันจะย่างรสชาติดีครับ ข้อไก่เปิ้ลตุ๋นมาจนนุ่มเลยลุงชอบกินกระดูกอ่อนชอบกินข้อไก่อยู่แล้วอันนี้แบบหม้อดินห้าสิบบาทมีน่องไก่ข้อไก่ข้อไก่ใส่มาเยอะมากตีนไก่กับใส่มาได้สามสี่อันข้อไก่ใส่มาเกือบสิบอันอ่ะเลือดอีกห้าหกก้อนก้อนใหญ่ๆวันนี้ลุงสั่งมาเป็นเกาเหลาเพราะลุงอยากจะได้เครื่องนักๆมาดูกัน น่องใหญ่ขนาดเลย อืมเปิ้นเปิ้นว่าแต่ใส่หม้อดินน้ำซุปกับหม้อดินสามารถขับกลิ่นควันไฟแล้วก็ย่างให้น้ำซุปหอมมาก นี่นะครับ หอมจริงๆเลือดก้อนใหญ่ๆเนี่ย หอม วันนี้ลุงมาถึงก็บ่ายสามแล้วโต๊ะอาจจะดูว่างๆแต่ถ้ามาตอนเที่ยงนี้เปิ้นบอกเลยยุ่งเดิมเปิ้นขายอยู่ในกองบังคับการตำรวจชายแดนสามสามนะเปิ้นขายผัดไทยแล้วเปิ้นออกมาขายข้างนอกเนี้ยเปิ้นยะผัดไทยบะตันเปิ้นเลยเปลี่ยนมาขายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นช้ำไปมีคนนั่นขนาดขอบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ใจ ฟืนต้มน้ำซุปอยู่เนี่ย ลุงบอกเคยเจอมาเมินละ ร้านนี้เนี่ยคือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่เปิ้ลหอมมากๆยิงเฉพาะโดยเฉพาะกินกับหม้อดินนี่นะคนมามีตังก็กินได้สิบบาทอ่ะ ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย แต่รถเครื่องรถยนต์มีหมด แล้วมันเปิ้ลห่มเกาไหมอากาศเย็นสบายมากเลยครับสำหรับลุงหนึ่งนะครับ หลังอาหารที่กินไปแล้ว ถ้ามีจังหวะที่จะต้องไปเจอคนหรือจะไปอยู่กับใครนะครับ นั่งรถกันเดียวกันลุงหนึ่งจะมีตัวช่วยคือ อันนี้นะครับ ยินตันโนตหนึ่งเม็ดนะครับ กลิ่นมันจะขึ้นจมูกและเข้าไปในปากเข้าคอ แล้วเปิ้ลการันตีว่ามันถ้ามันไหลลงกระเพาะไปแล้ว มันจะช่วยควบคุมบ่ให้กินอาหารแรงๆขึ้นมาบนปากเราเวลาเขาจะต้องไปอู้กับไข่นะครับ มั่นใจได้ว่าแม้แต่กินส้มตำหรืออาหารรสจัดๆกินแรงๆ ยินตันนูดช่วยได้นะครับ มีขายตามเซเว่นหรือร้านค้าชั้นนำทั่วไป ช่วยได้จริงๆนะครับ ยินตันนูด ขอบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสิบบาทล้ำแต๊ะๆครับ